TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ พระเจ้าดวงสวยไซตามะเจอประตูลับข้ามมิติ ถ้าหากข้ามประตูลับไปได้แล้ว พระเจ้าจะเป็นอย่างไร จะสามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าไซตามะได้หรือไม่ วันนี้เรามาพูดคุยกันครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าด้วย ไปเริ่มกันเลย เรื่องที่จะมาพูดคุยกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในเนื้อหาของวันพันแมนแบบชัดเจน แต่ว่ามันเหมือนกับมีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้น นั่นก็คือหน้าปกตอนล่าสุดตอนที่ 205 ที่แรกพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่พอเอารูปมาดูเอาหน้าปกมาดูจริง ๆ จังๆเนี่ยมันก็มีอะไรที่น่าจะซ่อนอยู่ในนั้นจริง ๆ นะเพื่อนๆนะแฟนคลับจากต่างประเทศนะครับก็มีการจับสังเกตแล้วก็มีการอธิบายเอาไว้ด้วย มันก็มีความน่าสนใจและน่าค้นหาเหมือนกันมันมีอะไรลึกลับอยู่ในนั้นจริง ๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้ เพียงแค่หน้าปกแบบนี้เนี่ยนะมันน่าตื่นเต้นตรงไหน ซึ่งความเป็นจริงมันก็ไม่น่าตื่นเต้นอะไรมากมายหรอกก่อนหน้านี้แต่ลองมาดูลองมาจับสังเกตร่วมกันครับกับแฟนคลับทั่วโลก เราจะรู้กันดีครับว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าในฉบับ comic เนี่ยแทบจะไม่โผล่มาแต่ในฉบับของอาจารย์มูราตะภาพสวยเนี่ยโผล่มาบ่อยเหลือเกิน แล้วเราก็มีความคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าภาคพระเจ้านั้นมันจะมาเร็วกว่าปกติ คืออาจจะเป็นไปได้ว่าไซตามะจะไป fight กับพระเจ้าก่อนนะครับและตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวที่เก่งที่สุดไซตามะก็เลยไปตัดจบได้มันยังไม่จบเรื่องอ่ะมันอาจจะมีตัวที่เก่งกว่าครับแต่ว่าไซตามะไป soft ๆให้เหล่าพระเจ้าได้รู้ว่าไซตามะคือของจริงของแท้เราก็เลยได้เห็นบทของพระเจ้านั้นโผล่มาบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไซตามะไปเจอเองการที่บาสโผล่มาและการที่มีกลุ่มพิทักษ์จักรวาลหรือกลุ่มที่ต่อต้านพระเจ้าอยู่แล้วเนื้อเรื่องมันปูไปทางนั้นเลยครับและที่พีคไปมากกว่านั่นก็คือการได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าของกาโร่ร่าง cosmic ที่สู้กับไซตามะอย่างดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างไซตามะเนี่ยถึงขั้นต้องเพิ่มพลังของตัวเองในการต่อยกาโร่นะต่อยทีเดียวไม่ตุยครับแล้วก็ต่อยแรงขึ้นเรื่อยๆก็ยังไม่ตุยแต่ความเป็นจริงไซตามะก็เหมือนยั้งอยู่นั่นแหละอันนี้ก็เถียงกันต่อไปนะว่าไซตามะเอาจริงเอาสุดหรือยังบทมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นั้นนะครับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าเนี่ยพยายามที่จะมอบพลังให้กับคนที่มีความแข็งแกร่งหลายๆคนไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตามและล่าสุดนี้ครับมีการมอบพลังให้กับ Voice เพื่อนรักของบาสที่พ่ายแพ้ให้กับพลังอันมหาศาลยอมรับพลังจากสิ่งมีชีวิตนั้นและกลายเป็นทาสของมันบทมันชี้นำไปถึงตรงนี้ครับและตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า Voice นั้นจะข้ามมิติไปยังมิติของพระเจ้านะครับมันหมายความว่าตัวของพระเจ้าเองซ่อนอยู่ในมิตินั้นและรอวันข้ามมาในมิตินี้เนื้อเรื่องมันปูมาแบบนี้เพื่อนๆตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยแต่อาจารย์นั้นสลับบทมาที่นีโอฮีโร่ก็รอกันต่อไปครับผมคิดว่าน่าจะสู้กันเร็วๆนี้ในเดือนนี้แหละเพื่อนๆนะรอกันหน่อยกลับมาที่หน้าปกนะครับที่มันมีอะไรลึกลับแอบแฝงอยู่ อย่างแรกที่เราสังเกตในหน้าปกนี้นะครับตัวของไซตามะเองจะยืนอยู่หน้าปากประตูมิติอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นประตูโบราณหรือประตูหินที่เข้าไปยังถ้ำนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าไซตามะมายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรและประตูนี้มีความสำคัญอย่างไรแต่สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งครับข้างๆไซตามะด้านบนมันมีเงาปริศนาอย่างหนึ่งอยู่เงาของมันเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ขนาดใหญ่ขนาดมหึมาแต่สัดส่วนแขนขาของมันเนี่ยมันกลับไปคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะครับจังหวะที่มามอบพลังให้กับราชาไร้บ้านนั่นแหละถ้าเปลี่ยนร่างกายเป็นเงาเฉยๆนะมันก็เป๊ะเลยชัดเจนเลยและถ้าหากมองในนัยยะแบบนี้ครับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้ากำลังมองมาที่ไซตามะที่ยืนตะงานอยู่หน้าปากถ้ำกำลังเฝ้ามองและรอคอยอะไรบางอย่างนี่อาจารย์แฝงอยู่ในแบบนี้เลยนะผมคิดว่าแบบนั้นแหละเพื่อนๆคิดตรงกันหรือเปล่าจุดที่2เราก็จะสังเกตคำว่าวันพันแมนนะครับตรงคำว่าวันเนี่ยระหว่างตัว N กับตัว O เนี่ยมันจะมีรูปของดวงจันทร์อยู่และดวงจันทร์แห่งนี้แหละครับที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวแทนของสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าจุดตรงกลางที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือจุดที่ไซตามะกระโดดกลับมาตอนที่สู้กับโบรอสแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยเรากลับรู้สึกว่ามันคือดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าครับที่กำลังเฝ้ามองและรอคอยเวลาอันนี้ก็เป็นตัวแทนของพระเจ้าได้นะและเราก็จะได้เห็นช่วงหนึ่งนะครับพระเจ้านั้นยืนอยู่บนดวงจันทร์ในช่วงเวลาที่ลิบพลังคืนจากจักรพรรดิไร้บ้านนะครับจังหวะนั้นเราก็ได้เห็นพระเจ้ายืนตระหง่านตัวใหญ่บิ๊กบึ้มอยู่บนดวงจันทร์เลยและในตอนนี้เนี่ยมันก็คือตัวแทนว่าเขากำลังมองไซตามะอยู่จุดที่3มันอยู่ในระหว่างข้อความภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งมันมีความหมายว่าสิ่งที่ฉันรอคอยสิ่งที่ฉันรอคอยมันอยู่อารมณ์ประมาณนี้แหละผมแปลไม่ค่อยออกและในระหว่างภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีข้อความอยู่นะครับน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสที่มันเป็นข้อความที่ไม่ครบด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆแต่มันก็น่าค้นหาเหมือนกันเพื่อนๆแปลให้ผมหน่อยละกันนะ เพื่อนๆไปหาดูฉบับจริงนะครับแล้วก็ขยายดูนะแล้วก็แปลให้ผมหน่อยผมไม่รู้จริงๆผมหมดปัญญาละไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่าเชื่อว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่ในข้อความนั้นจริงๆครับข้อความที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งมันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับไม่ก็ภาษาละตินผมไม่มั่นใจนะไม่น่าจะใช่ภาษาอังกฤษแต่ข้อความมันไม่สมบูรณ์เพื่อนๆไปพยายามแปลแล้วก็มาบอกผมหน่อยเพื่อนๆนี่เป็นยูทูบเบอร์ภาษาอะไรเนี่ยให้แฟนคลับบอกก็คือมันไม่รู้จริงๆเพื่อนๆแต่มันน่าสนใจตรงที่ข้อความไม่ครบนี่แหละเพื่อนๆไปกันต่อในจุดที่4ครับมาดูในจุดที่4ครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจเอามากๆนั่นคือการที่ไซตามะยืนตะงานอยู่หน้าปากถ้ำผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนั้นสงสัยว่าปากถ้ำเนี่ยมันชื่อว่าถ้ำอะไรและผมจะนำข้อมูลเก่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะย้ำอีกรอบว่าเป็นข้อมูลเก่านะครับซึ่งถูกแก้ไขไปแล้วในฉบับของอาจารย์มูรตะล่าสุดมันเป็นตอนเก่าในตอนที่196มีช่วงหนึ่งที่บาสพูดคุยกับกลุ่มของไซตามะซึ่งมันก็ประกอบไปด้วยแก๊งสามชาตินั่นแหละไซตามะแฝดประกายแสงและน้องมานาโกะซึ่งความเป็นจริงก็น่าจะคุยกับแฝดประกายแสงซะมากกว่านะครับซึ่งตัวของบาสเองได้กล่าวเอาไว้ว่าตัวของเขาเองกำลังมองหาหนทางให้วอยกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากวอยเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถเปิดประตูถ้ำหินสวรรค์ได้ ซึ่งมันเชื่อมกับมิติที่พระเจ้าอยู่ ซึ่งแน่นอนครับเนื้อหาหรือบทนี้มันถูกลบไปแล้ว แต่มันก็ไม่แน่นะว่าในอนาคตมันจะถูกกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า กับคำพูดเรื่องประตูมิติของบาสแบบนี้ครับกับการช่วยเหลือวอยให้มาเป็นมนุษย์ดังเดิมแบบนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ อย่างที่ 5 ครับมันอยู่ในหน้าปกนั่นแหละแถมให้อีกนิดหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ นั่นก็คือชื่อตอน 205 การปรากฏ มันอาจจะเชื่อมโยงไปคำพูดของบาสครับ นั่นก็คือการปรากฏของประตูมิติที่เชื่อมไปยังสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า <laughs> ผมกำลังคิดเล่นๆ แล้วเพื่อนๆก็อาจคิดเหมือนผมด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมว่าการที่ไซตามะมาอยู่ที่ประตูนี้อาจจะหลงมาแล้วก็มาเจอประตูอะไรวะ แล้ววอยก็หลบไปที่มิติที่พระเจ้าอยู่ และประตูไอ้นี่มันก็เชื่อมไปที่มิติของพระเจ้า ชิบหายวายวอดเลยครับ ผมกำลังอ้อนวอนแล้วก็ขอให้มันไม่เป็นจริง การที่ไซตามะจะหลง <laughs> มันชอบหลงอะหลงไปยังมิติของพระเจ้า และถ้าหากหลงไปจริงแล้วก็ พระเจ้าจะได้เจอภัยพิบัติระดับไซตามะของจริงของแท้ละเพื่อนๆ มันน่าจะตัดจบเร็วครับเพราะว่าไซตามะไปตบพระเจ้าก่อน และตอนที่พระเจ้าโดนตบนะ หรือโดนไซตามะนั้นเล่นงานอยู่ พระเจ้าคงจะหันไปต่อว่าวอยนะว่าเปิดประตูมิติรับมันมาทำไม <laughs> ขำเพื่อนๆคิดว่าบทมันน่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มั่วตัวไปหมดเลย เพราะว่าปกอาจารย์มันแฝงอะไรลึกลับเหลือเกินนะเพื่อนๆคิดเห็นตรงกันอย่างไร หรือไม่ตรงกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย ถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมาก ๆ และวันนี้สวัสดีครับ bye bye ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ เปลืองค่าเน็ตนิดหน่อย บางคนอาจจะคิดในใจว่าไม่ได้เปลืองค่าเน็ตนิดหน่อยนะ เปลืองเวลาด้วยอ่ะล่ำลากัน bye bye จุ๊บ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 .